จิ้งซูหลบเข้าไปในห้องน้ำฟังเสียงพ่อจิ้งกับแม่จิ้งทะเลาะกันอย่างสะใจพลางเปิดน้ำในอ่างล้างหน้าเติมลงในมิติ8ลูกบาศก์เมตรไปด้วยพร้อมกับทำเครื่องหมายถูกและระบุจำนวนหลังผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำในรายการโทรศัพท์ ในชาติก่อนเพื่อรวบรวมเงินพ่อจิ้งก็เคยให้ลุงซุนคืนเงินทุกครั้งก็รับปากดิบดีพอตามไปทวงหลายครั้งคนก็หายตัวไปบ้างบอกว่าขัดสนเรื่องเงินบ้างสุดท้ายพอรวบรวมเงินได้หนี้ที่ลุงซุนติดไว้ก็เลยหายไป จิ้งซูว่ายังไม่ถึงที่สุดวันนี้จะให้พ่อจิ้งได้รู้สึกถึงเงินแสนที่สำคัญต่อชีวิตแต่ลุงซุนกลับเอาไปกินเที่ยวเล่นไม่ยอมคืน จิ้งซูจะให้พ่อจิ้งได้ตระหนักถึงความเป็นจริงคุณปฏิบัติกับเขาเหมือนพี่น้องแต่เขาปฏิบัติกับคุณเหมือนตู้ ATM หลังจากเติมน้ำในสระในมิติเต็มแล้วจิ้งซูก็แยกปลูกบัวและพืชน้ำในดินใส่สาหร่ายทะเลและสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เจ้าของร้านจัดมาให้แล้วเติมน้ำศักดิ์สิทธิ์หนึ่งหยดและไรน้ำลงไปด้วยหวังว่าจะทันก่อนขุดสระที่วิลล่าจะได้มีกุ้งก้ามกรามและปูขนโตขึ้นมาบ้าง เก็บไข่ไก่ได้อีก60กว่าฟองไข่นกกระทาและไข่เป็ดอีก40กว่าฟองส่วนไข่ที่ฟักยังไม่มีวี่แวว